E F M On TV.
สนับสนุนโดยเทศกาลดอกไม้ที่ดาษดาแกลเลอรี่ ปราจีนบุรี
ชัวร์หรือไม่ ใช่หรือมั่ว
ชัวร์อยู่แล้ว
ไม่จริงค่ะ
กลับมาช่วงนี้นะครับกับ EFM on ที วี นะครับแหมหลาย ๆ คนอยากจะหาสถานที่ท่องเที่ยวไปพักผ่อนในช่วงหน้าหนาวแบบนี้ครับ ตอนนี้ดาษดาแกลเลอรี่ครับสถานที่ท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของจังหวัดปราณบุรีนะครับจัดงานเทศกาลดอกไม้ในเรือนกระจกสุดยิ่งใหญ่ประจำปี ท่านจะได้พบกับพันไม้เมืองหนาวที่หาชมได้ยากในประเทศไทยครับและประติมากรรมดอกไม้สุดอลังการจากนักจักรดอกไม้ฝีมือต้น ๆ ของเมืองไทยนะครับและก็ต่างประเทศด้วย ภายใต้แนวคิด When the Flowers Say นั่นเอง
ค่ะ ท่านจะยังได้พบกับการแสดงดนตรีในสวนดอกไม้ทุกวันหยุดนะคะ รวมไปถึงมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังในเดือนมกราคมและก็กุมภาพันธ์ค่ะ แถมยังได้ชมนิทรรศการ
อืม
Electric Flower Show การแสดงดอกไม้ประกอบแสงสีเสียงในห้องมืด ครั้งแรกในเมืองไทย เพลิดเพลินกับฟาร์มทัวร์ที่จะพาทุกท่านนั่งรถราง เข้าไปชมทัศนียภาพจากมุมสูงของดินแดนดัสดานั่นเองค่ะ
ใช่ครับ ปิดท้ายด้วยการแสดงน้ำพุเต้นระบำประกอบแสงสีเสียงแบบจัดเต็มรูปแบบส่งมาไกลจากอเมริกาเลยนะครับ กับงานเทศกาลดอกไม้เมืองหนาวประจำปี The Flower Essences Resort เขาใหญ่ครับ จัดขึ้นในวันที่ ห้า ธันวาคมถึง หนึ่ง มีนาคมเลยนะครับ จัดกันยาวๆ สอง เดือนเลยที่จังหวัดปราจีนบุรีนั่นเอง ก่อนทางขึ้นเขาใหญ่นะ ดูง่ายๆอ่ะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าโทรไปสอบถามที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด ห้า แปด สาม หรือว่า ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด ห้า แปด ห้า นะครับ หรือคลิกเข้าไปในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดาษดา ขีด แฮปปี้เนส ดอท คอม นะครับ แล้วก็ Facebook ดอท คอม สแลช ดาษดาฟลาเวอร์ นั่นเอง
ค่ะ แล้วเรามาปิดเบรกสุดท้ายนะคะ กับข่าวของการมอบรางวัลของคนบันเทิง EFM Award สาขาภาพยนตร์ยอดนิยมประจำเดือนตุลาคมซึ่งงานนี้ได้พิธีกรฝีปากกล้ากล้ามแน่นอย่างดีเจปอกล้ามปูของเรานะคะอาสานำถ้วยรางวัลคุณภาพจากผลโหวตจริงๆของประชาชนไปมอบให้นะคะ
ครับ อืม ครับ
ส่วนจะเป็นใครภาพยนตร์เรื่องอะไรนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับ อยู่กับ ดีเจปอนะครับ วันนี้ผมมามอบรางวัล EFM Awards ครับ รางวัลแห่งเกียรติยศของคนบันเทิงประจำเดือนตุลาคมนะฮะ ผมบอกได้เลยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้สนุกมาก ผมคนหนึ่งแล้วฮะ ไปพิสูจน์มาแล้วนะครับ มีความตื่นเต้นนะฮะ ในเรื่องของเนื้อเรื่อง รวมถึงใครจะไปรู้ว่านี่ฮะ คืออีกหนึ่งมุมของแดร็กคูล่าที่คุณไม่เคยรู้จักมาก่อนนะครับภาพยนตร์วันนี้นะครับ ประจำเดือนนี้ครับ Dracula Untold ของ ยู ไอ พี นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปร่วมพูดคุยกับผู้บริหารกันตามเลยครับ
My father was a great man.
You are alive because of what I did to save you!
The world.
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่กับผู้บริหารของเรานะครับ พี่เก๋นะครับ General Manager จาก ยู ไอ พี นะครับ Congratulations ครับพี่กับภาพยนตร์ฮะ
ขอบคุณมากครับ
Dracula Untold เป็นเรื่องราวของ Dracula ที่ผมมั่นใจว่าหลายคนไปดูเนี่ยเซอร์ไพรส์แน่นอนว่า เฮ้ย มันไม่เคยมีเรื่องราวของ Dracula ที่ระบุไว้ว่าที่มาที่ไปเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับพี่เก๋ครับไหนลองเล่าคร่าวๆได้ไหมฮะว่าทำไมก็ถึงสร้าง Dracula ที่ออกมาในรูปแบบนี้ครับ
หลายๆคนคงได้ดู Dracula Untold แล้ว คงจะรู้สึกว่าเขามีความเป็นพระเอกมากกว่าความเป็น
อ่ะผู้ร้าย
ผู้ร้ายหรือเป็นปีศาจที่เราคุ้นเคยกันมา
คือจิตใจเขาดีอ่ะ
ใช่ครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยมันถูกสร้าง
ฮะ
character นี้ขึ้นมาเพื่อรองรับแฟรนไชส์ตัวใหม่ของ Universal
อืม
ก็คือ Monster Franchise ทาง Universal เองก็ได้วางโปรแผนที่จะเอา character ของ Monster เนี่ยมาพัฒนาขึ้นมาเป็นฮีโร่
อ๋อโอเค
เพื่อต่อยอดตรงนั้นไป ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันถูกวางไว้แล้วเป็นปี สองพันสิบเจ็ด
ครับ
ประมาณเดือนมิถุนาช่วงซัมเมอร์ สองพันสิบเจ็ด ซึ่งเราอาจจะได้เห็นเป็นรวม ใช้คำว่าอะไรดี
อืม
ไม่ใช่ monster นะ เป็นฮีโร่ซึ่งซึ่งมีพื้นฐานมาจาก monster
พี่เก๋มีอะไรจะฝากถึงชาว EFM ไหมครับ ที่โหวตให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้
คงต้องขอบคุณมาก ๆ นะครับในในฐานะที่เป็นตัวแทนของ
ครับ
ยู ไอ พี เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผมคิดว่าหนังเองสักเรื่องหนึ่งจะได้รับการยอมรับจากคนดูในในหมู่มากเนี่ยมันไม่ใช่หนังซึ่งหนังซึ่งสเกลใหญ่อย่างเดียว
อืม
มันจะต้องมีอะไรบางอย่าง ซึ่งมันสามารถยึดโยง หรือว่าทำให้มีคนมีมุมมองที่ต่างออกไปในหนังเรื่องนั้นๆได้
ครับ
และผมคิดว่า
ครับ
Dracula Untold เนี่ยก็เป็นหนังซึ่งเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับคนดูได้ได้ได้ในหลายๆมุมด้วยกันนะครับก็หวังว่าในปีต่อๆไปเนี่ยคงจะมีโอกาสได้เอาหนังดีๆเข้ามา
ครับ ครับผม อืม ครับผม
แล้วก็มีโอกาสได้รับการโหวตอย่างนี้อีกซึ่งก็เป็นความภูมิใจของ ยู ไอ พี ครับ
วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ผมบอกได้เลยว่ารางวัลแห่งเกียรติยศรางวัลนี้ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ Gossip กันจะเลือกมานะฮะทางพวกเราเนี่ยจะเลือกมานะครับ นี่คือรางวัลที่คนเนี่ยนะฮะเข้าไปโหวตจริง ๆ จากเสียงเขาว่าเขาชอบภาพยนตร์เรื่องนี้มาก ๆ พูดแล้วขนลุกงั้นช่วงนี้ขอตัวก่อนนะครับ Congratulations อีกทีนะฮะพี่เก๋ขอบคุณมากครับ
ผมต้องทำต้องทำตู้ไว้ไหมครับปีหน้า
ทำไว้เลยพี่ทำเป็นหิ้งไว้เลย
เป็นหิ้งไว้เลยได้ได้
นะครับผม
ขอบคุณมากครับ คุณกันแล้วก็คุณปอด้วยขอบคุณมาก
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่าลืมนะคะ
นี
อย่างที่บอกไป
่
EFM Awards ค่ะ อย่าให้เสียงของคนอื่นดังกว่าเสียงของคุณ คุณเท่านั้นคือผู้ตัดสินค่ะ
ครับโหวตกันได้เลยนะครับอ่ะแล้วก็ตอนนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะชมช่องของเรา gmm Channel อย่างชัดๆ นี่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 เลยนะครับ กล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอล GMM Z Season by Loxley นั่นเองนะครับ กล่องนี้
ค่ะ
ฟังก์ชันครบนะครับไม่ว่าจะเป็นคมชัดระดับ Full เอช ดี หนึ่งร้อยแปดสิบ พี นะครับ Multi Layer ดูภาพดูหนังฟังเพลงด้วย ยู เอส บี นะครับ แล้วก็มีปุ่มกดหน้าเครื่องสามารถใช้งานได้แม้ไม่ต้องมีรีโมทคอนโทรลก็ได้นะครับ รูปทรงสวยงามทันสมัยตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์และก็คนที่มีรสนิยมเช่นคุณ
กล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวี GMM Z Season นะคะ ราคา เก้ ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ หรือว่าจะใช้คูปองกสทช เป็นส่วนลดในการแลกซื้อสินค้าก็ได้ด้วยเช่นกัน จำหน่ายแล้ววันนี้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำแล้วก็บนสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ค่ะ
ใช่ครับ อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ Loxley Call Center นะครับ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก เก้า แปด นะครับ แล้วก็ที่สำคัญฟรีเสาอากาศทีวีดิจิตอลความเร็ว ยี่สิบห้า เดซิเบลด้วยนะจ๊ะ อื
จ้ามาต่อกันที่อีกหนึ่งคอนเสิร์ตดีดีนะคะกับ
ม ใช่ใช่ใช
ลีมิ่นโฮ Global Tour in Bangkok ปิดท้ายปลายปีในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้นะคะ เวลา หนึ่งทุ่มถึง สามทุ่ม ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ งานนี้บอกได้เลยว่าแฟนๆ ของหนุ่มลีมินโฮเตรียมตัวเพราะว่าเขาจัดเต็มแน่นอน
ใช่ครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ คุณผู้ชมชาว EFM on ที วี ของเราเราจะมีบัตรแจกเกี่ยวกับคอนเสิร์ตนี้ เพราะฉะนั้นติดตามดูรายการของเราแล้วก็ติดตามแฟนเพจกันให้ดี เข้าไปกดไลค์กันรอก่อนได้เลยที่แฟนเพจของเรานะครับ Facebook slash EFM on ที วี นั่นเองอื
อ่าติดตามกันนะคะ
ม
รวมไปถึงอย่าลืมติดตามความเคลื่อนไหวทุกความบันเทิงได้ใน EFM on ที วี ของเรานะคะชัวร์หรือไม่ใช่หรือมั่วทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มทาง
ใช่นะครับ
gmm Channel ค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็อัปเดตความเคลื่อนไหวในวงการบันเทิงนะครับ ได้ facebook dot com slash EFMONTV แล้วก็ Instagram EFM on ที วี เข้าไป follow กดไลค์กันได้นะครับ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว เราสองคนซันเดย์แล้วก็น้องแหนนแนนต้องลาไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยเทศกาลดอกไม้ที่ดาษดาแกลเลอรี่ ปราจีนบุรี